สวัสดีครับ ผมสิงห์ดำชาพยาครับ
วันนี้เราเจอกับฉลามทองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นเราชนะได้ลูกอะไรคิดว่า
แล้วลูก
ขยันไหม
ขยันครับ
ขยันแล้วก็เดินแล้วก็เราก็ได้ลูกเข่าอะนะ
ครับ
เรารอบนี้เราซ้อมมาอะไรบ้างเสริมอะไรบ้าง
เสริมบังตีนซ้ายครับ
เก่งเขาฝีมือนะแต่เราได้ยาวกว่าเขาบ้างเนี่ย เราสูงเท่าไหร่เอา
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ห้าสิบสี่ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าครับ
คุมกี่โล
คุมสองโลครับ
ของโลล่าสุดรอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
วันนี้ร้อย
สิบสาม
ตอนนี้เราชกมวยเกินร้อยไหม
ไม่ครับยัง
หกสิบน่าจะมี
ประมาณสี่สิบกว่าไฟต์เนี่ย
สี่สิบกว่าไฟต์สามไฟต์หลังเราชนะกี่ครั้ง
ชนะสองครับ
ชนะสองนะ
แพ้แพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งนะ เราไง เข่า
เขาครับ
ฉลามทองฝีมือ
ฝีมือ
เอาละคนจังหวัด
สี่สิบเจ็ดครับ
อ่ะ บอกแฟนคลับเชียร์หน่อยดิ
อาเชียร์สิงห์ดำชาพยายามครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอโชคดีครับผม
สวัสดีครับผมจรามทองติจรามขาวครับ
ผู้พี่นะ
ครับผม
วันนี้เราเจอกับสิงห์ดำเป็นไงเคยปะทะกันบ้างยัง
เคยครับเคยครั้งหนึ่งครับ
กี่ครั้ง เป็นไง
แพ้คะแนนมาครับ
นานยัง
ก็ไม่นานครับปีนี้
ไม่นะ วันนี้เราเจอกับพิกัดร้อยสิบสามนะ
ครับผม
รอบที่แล้วเราเจอร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบสองสามก็จำไม่ได้
ประมาณนี้นะ
ครับผม
รอบนี้เราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ตอนตันเป็นครับ
ที่จังหวัด
สงขลาครับ
สงขลากี่วันรอบนี้ซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
ของเรานี่ฝีมือไหม
ฝีมือครับ
สิงห์ดำนี่น่าจะเข่านะ
ไม่เข่าครับ
ก็เช้าถ่ายรูปยังนี่
ยังเลยครับ
ใครความสูงความยาวน่าจะอะไรเรียกกันมั้งเราสูงเท่าไหร่
ครับผม ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่เลย
ห้าสิบห้ากับห้าสิบหกครับ สิบแปดครับ
ชกมวยมารวมๆห้าสิบน่าจะมีนะสามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์เอา
เกือบห้าสิบครั้งครับ เอ่อชนะหนึ่งครับแพ้สอง
และล่าสุดชกร้อยสิบสามไหม
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกเอาวันนั้นไปปล่อยไปชก รอบนี้คุมกิโลได้
ครับผม ประมาณสามกิโลกว่าครับ
สามสี่โลมีแน่นอนอ่ะ
ครับผม
ลูกหลานจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะฝากแฟนครับเชียร์หน่อยเด็กทุกครา
วันนี้ฝากแฟนมวยเจอเจริญเป็นกำลังใจผมด้วยครับ วันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ก็โชคดีนะบ้า
ครับผม ครับ